ขันเลยโต้ง มองกล้องด้วยขันด้วยเอาขันดิขันสิ เออขันอีกขันอีก ขันอีก ขันอีกเร็ว
ต้นปอกผลไม้ไปไหน
อ้าวไอ้แก๊ปเมื่อกี้ถือมีดไหมป่ะ
เปล่า ขันอีก ขันอีก ขันสิ
อะไร
ขันเร็วๆเข้าขัน เออ ขันอีกลูกขันอีก ขันเร็วขันอีก
กูไม่ใช่น็อตแต่กูขันนะขันกูทำไม
ขันอีกเร็ว เอาขันอีกเร็วมองกล้องมองกล้องเนี่ยมองกล้อง ขันขัน เออขันอีกลูกขันอีก
แก๊ปคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องกูคุยกูกูอยากคุยด้วยกูไม่ได้คุย
เขาคุยกันก็ขันไงขันดิขันดิอ่ะขันดิ
กูคุยกันมึงก็ขันละ
ขันดิขันดิขันขันขันลูกขันลูก ขัน ขัน เออ
ไอ้สามไปแล้วหรือไม่
ยัง
ไปไหน
อยู่ในรถ ขันขันขันเร็วขันขันอีก ขันอีกเร็วโต้งขันอีกลูก
คุยอะไรกันอ่ะคุยกับกูมึงเก่งต้อง
ฉันโทรหาเธอแมทแมทเธอบอกว่าไม่โกหก
ขัน ขัน
เธอเธอรู้ไหมว่ามันโกหกชาติชั่วเลยนั่นแหละ
ขัน ขันขัน
อยู่บ่ายสามเนี่ยหาว่าอยู่อะไร
ก็ ก็เราบอกว่ามาแล้วรถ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 สมาธิจะจะปิดประตูเนี่ย
ขัน ขันเร็ว
อืมกูคงไม่มีใคร
ขัน เออขันอีก ขันอีกลูกเร็วจะตัดแล้ว ขันอีกทีเดียว ขันอีกเร็วขันขัน ขันเร็ว ขันดิขันดิ
โต้งขันเลย
ขันดิ
ไม่คุยกูแล้ว
เออ
ขัน
เราก็คุยเดี๋ยวมันก็ขัน
เออ
ขัน
แค่โต้
ขัน
อืม
ขัน เออ งั้นน่ะถูกต้องไก่ทะเล นี่ไก่ทะเล